สุกแล้วทางคุณ แหนงกรอบ
นัวตัวนี้ เข้มข้นว่ะ
เบิ่ง ตำถั่ว กินกับทอดปลาฮ้อน สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อเที่ยงมื้อนี้เฮามาแซ่บกันนำกันอีกครับ มื้อนี้เป็นเมนูนะครับ ตำถั่วนะครับ ตำถั่วลายเสือบ่ สีม่วงๆ ลายๆ เนาะ ถั่วลายเสือ น่าจะเป็นลายเสือจักรพันธ์เนาะ พันธุ์นี้ ก็มีทอดปลาครับ ฮ้อนๆ ทอดปลานิล ไอ้ปลาสลิดนะครับเด้อ บ่แม่นปลานิล บอกผิด กับปลากระเติบครับ ปลากระดี แกล้มผักครับ ผักชีจากสวนจากหนานนะครับ มาจากบ้านโนนคูนนะครับ เพิ่นปลูกไว้อย่างงามครับ ปลอดสารครับ 100% มาครับ ข้าวเหนียว แซ่บๆ นำกัน ใส่กับตำบักถั่วนี่ แซ่บๆ ครับนี่ ลองใส่ซ้อนคุยเลยครับ ครับ แซ่บ ใส่บักขามเปียก จี๊ดจ๊าดเลยครับ ใส่กับปลา แบบนี้เลย แซ่บๆ ครับ ผักชี ของหวานน้ำเดิม กล้วย กินง่ายๆ ครับ มื้อเที่ยง แซ่บแฮง บ่แซ่บก็ไปหาหมอเด้อ ไปตรวจความดัน ตรวจเบาหวานครับ คันน้ำหนักแนวนี้
Oh no!
ปลาสดๆ มันเนี่ยหอมนุ่มครับ ปลาสลิด ทอดกรอบๆ กินได้ทั้งโต ถั่ว ใส่บักกอกพ่อใส่บักขามพร้อม เปรี้ยวดีขนาด หมอบอกให้กินผักหลายๆนะครับเด้อ มีประโยชน์ ว่า หน้าแล้ง จักจั่นฮ้องหยังครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะ เสียงแนวนี้ ไปไล่แหย่ ไปคล้องกับปอนครับ บรรยากาศบ้านๆ คุย เนื้อปลาอย่างงามครับ สดจากหนองกอยเฮาครับ ปลาธรรมชาติมันเหนียวนุ่มหอมครับ แซ่บอีหลี มาเด้อครับ ผู้ใดบ่ได้ข้าวเที่ยง แซ่บครับ ขออภัยผู้บ่ได้กินข้าวนะครับเด้อ ยั่วๆ กัน มื้อเที่ยงตำบักถั่ว ปลาโตบางใหญ่นะครับ ปลาธรรมชาตินะครับ เป็นปลาเลี้ยง มันสดอยู่นะ เนื้อมันเหนียว หอมนะครับ นุ่มนำ ทอดพอดีพอดีครับ บ่ต้องไหม้แฮง แซ่บอยู่ผู้เดียวนะครับ กลางบ้าน ปลาแก้มครับอันนั้น แซ่บครับ พอแล้วส่ำนี้เดี๋ยวพี่น้องสิแซ่บนำ เดี๋ยวมื้อใหม่เฮาสิหาขนมจีนข้าวปุ้นมากินแซ่บๆเนาะอยู่ข้างบ้าน ได้บรรยากาศอีหลีครับใต้ฮ่มไม้ครับ กินได้ในบ้านหลายนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมากินนอกบ้านนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปธุระต่อนะครับ สวัสดีครับ